วิ่งอย่างไวอ่ะ จะเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
คืออะไรพี่โอ๊
ไม่มัน
เพื่อน
มันเป็นอะไรสัตว์เลิกไม่ได้เหรอสันดานเจ้าชู้เนี่ย
พี่เพื่อนพี่จีบสาวอยู่นั่นน่ะไอ้หัวลิง
มันใช่เรื่องมันใช่เรื่องไหมล่ะ
แน่ใจ
ใช่เรื่องมึงจะต้องไป
สาบาน
ไปพักผ่อน
ไม่บอกบอกนะ
ยืนอยู่เฉยอย่าเพิ่งเดินโยกเหมือนโลกเอียงนะถ้าจะกีบเข้าให้ ท่านอย่าเพิ่งเดินโยกเหมือนโลกเอียงได้ไหมล่ะ
ดูดิแม่ง
ท่านได้เข้าหรือยังพี่ชายข้า พี่ชายข้าโลกท่านท่านได้เข้าหรือยัง
แม่งคนขอทานกันมารอเลยเนี่ย
พี่ชายข้าท่านท่านได้เข้าหรือยัง
เออ
เหมือนลอย
ไปน้องเจอกันเดี๋ยว
ขอทานไหม มีสองคนเลย ทำงานเป็นทีมเลยสัตว์เหมือน ไม่เหี้ยเหมือนวางแผนมาเลยเหี้ย
พี่ชายข้าท่านได้เข้าหรือยัง ท่านได้เข้าแล้วใช่ไหม ราตรีสวัสดิ์นะครับพี่ พี่พี่พี่ชายรองสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
พี่ชายรองสวัสดีครับพี่
โห
สวัสดีครับ
ไอ้ดาวมึงทำอะไรอ่ะ
<coughs> สวยสวย รอมานานละ
น้องเขาอีกหน่อยเฮ้ย
พี่เจนนี่ช่วยหนูด้วย
มาทำอะไรมาทำอะไรครับไอเนี่ย
ไม่นอนปล่อยหนูอ่ะ
ปล่อยเขาดิทำอะไร
หลุดยังหลุดยังหลุดยังน้องหลุดยังน้อง
ไอ้บ้ากาม
พ้นพ้นแล้วใช่ไหมพ้นแล้วใช่ไหม
มันมันลงทำแรงขนาดนี้
ช่วยด้วย
<laughs> ลองพี่ดับลองจริง
ฮีโร่มักมาในคราบดำอ่ะ
ไม่เคยเห็นเหรอฮีโร่ขี่ม้าดำมาใช่ไหมน้องรัก
โอ้ ไว้
ฮัลโหลฮัลโหลน้องรัก
แหวนกระทบกระทบเลย
น้องรักดีพี่
เฮ้ยแต่โคตรสวยพี่ภาพแบบถ้าปรับภาพสวยๆถ่ายอะถ่ายรูป
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
คุณนะแล้วคุณนะจะเข้านอนกี่โมงครับ
มาสวัสดีครับมา
แล้วนี้ไม่มีนอนเหรอคะ
เอาดีครับ
ใช่ครับ
โปโลไม่นอนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วครับมา
ชุดชุดหน้านอนจัดเลยนะคุณเนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวไปแล้วครับมาเดี๋ยวไปละ
นอนปะแต่ว่าเมื่อกี้มีสาวมาถามหาสาวเยอะมาก
ใครอีกอ่ะ
นี่ไงโปโลคนนี้โปโล
หาชี้ไปเรื่อย พี่เจเล่เนี่ย
คนแม่ง เต็ม
ไอ้เหี้ยขอเหี้ยขอทานฮาจริงไอ้สัตว์
เนี่ยยังนอนอยู่เลย
ทำงานขอทานพี่ผมว่าเราได้เงินดีนะเว้ย
มันนอนนอนยาวๆนอนยาวๆเลยเหี้ยเนี่ย
แล้วก็เปิดซาวเปิดซาวแพดอะพี่ให้พูดเองอะขอบคุณเจ้า
เงี้ยเงี้ยเงี้ยเดี๋ยวกูช่วยมึงขายมาเดี๋ยวกูช่วยมึงขายมา
ฮัลโหลดีไหมเนี่ยไอ้หนุ่ม เออว่าไงครับพี่ ไม่มีเลยครับปูนไม่มีเลย ใช่ใช่ใช่ โอเค
เดี๋ยวหาสูบเอาเงินอะ แป๊บนึงนะผมรู้ละ ดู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 
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
ไม่ได้
เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วย
<laughs> ผมได้วันนี้มึงรวยแน่แหละน้อง
ก็ได้มาบริการ
วันนี้มึงรวยแน่แหละ
พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน ดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่
อะไรวะเอากูช่วยมันขายนี่ไง
ขายเฮียช้างลาวเกี่ยวเฮียช้างลาวกัน รั่วไอ้เฮียหลุด รั่ว
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว
ไอ้โปรไปตามไอ้คู่รักไอ้ดาวไปเลย
ประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้
ไอ้เหี้ยหมอมันยังไม่มาอีกเหรอวะน่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลน้องน้องผู้หญิงได้ยินพี่ไหม
เกลเนี่ยมาเกลเกลมาเนี่ย
มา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 
เกลเนี่ย แล้วมันเป็นไรนะมึงเรียกมึงกดเรียกหมอมา
ของที่มีประโยชน์กับร่างกาย
กดแล้ว
ก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็ กินกันได้นะครับบางคน
อุดหนุนเขาหน่อยดีน้อง
เย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้ว
เฉาก๊วยเนี่ย
คืออะไร
พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้
โอ้หิวข้าว
ของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
ร้อนเรายังข้าวเต็มหมด
อย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
ไอ้เหี้ย
เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจากประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูที่ว่า
ส่งโคตร
เฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตาม
ไอ้น้อง
นั้นมันแตกต่างกันยังไงครับสำหรับ
ส่งฮาจัดเลยว่ะน้อง
เฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกัน
ส่งโคตรได้
นั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อน
ชุบหน่อยชุบหน่อยเมื่อกี้ข้าวมันขึ้นไม่ทัน
ลดความดันโลหิตสูง
เฮ้ยเอดีหมดแล้วพี่
แก้กล้ามเนื้ออักเสบ
เดี๋ยวให้ชุบเลย
อักเสบ
ถ่ายตอรี่
ตับอักเสบแล้วก็เบาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็กินกันได้นะครับบางคนบอกโอ้อากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
หลับปะเนี่ย
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา
หลอม
อ๋อผมปิดไมค์อยู่พี่
ชิมเฉาก๊วยแท้กันก่อน
ผมทำงานอยู่พี่ทำงานอยู่
ชากังราว
สี่หมื่นได้ไหม
ของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
พี่ไม่ช่วยสนับสนุนเลยพี่
เส้นไหน
เนี่ยพี่กำลังเนี่ยเรียกลูกค้า
กระดาษกลางกระดาษกลาง
ไม่น้อง
เรียกลูกค้า
เออเรียก
ให้ผมไปหาหรือว่าจะมา
ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้
ผมยังไม่ได้ยอดเลยนะพี่วันนี้
ตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไง
ไว้ขายของ
สำหรับท่านที่
ขายอะไรวะขายอะไรวะ
ขอพี่คนนี้ดิพี่คนนี้มี
ไปไปขายพวกของไอ้พวกกล่องไอ้เนี่ยของตี
ขายอะไรกล่องอะไร
เออแจ็คชุบหน่อย
กล่องละสี่หมื่นห้าหมื่น
หมอมาแล้วหมอ
ห้าหมื่นเหรอ
ใช่ครับ
ฝากขายด้วยเด็น้อง
หน่อยครับ
พี่มีตังค์ละ
เขาเอาแค่สาม
พี่เจนน้องขอขอของอ่ะพี่เจน
ผมตอนนี้หมดเกลี้ยงเหมือนกันพี่
ขออะไรเกลขออะไรน้องพี่เหลือเจ็ดพันน้อง
เจ็ดฟังนี่เจ็ด
อี เอ็กซ์ พี
เอ็กพีเหรอน้ำมีเยอะน้ำมึงให้น้องเขาไปหน่อยดี
ได้ได้ได้
เออ
บอกหมอดิอะไร
คืออะไร
เออมีเยอะพี่ก็ให้น้องดิพี่
เกิดเพื่อ
เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
คืออะไรเพื่ออย่าเป็นยาอ่อนดิเหี้ย
เสียงอะไร
อย่าเป็นยาอ่อนอย่าเป็นยาอ่อนพี่หาเปิด
อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุ
ขออนุญาตตรวจบัตรนะครับ
ครับโหโดนเราโดนเราเพื่อนโดนเรา
โจโจ
คืออะไรอย่าเป็นยาอ่อนไอ้เหี้ยคืออะไรเนี่ยคืออะไรคืออะไรคืออะไรยาอ่อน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 ไอ้เหี้ย เฮ้ยปิดดิ เฮียรั่ว
เพลงอะไรอ่ะ
รั่วไอ้เฮีย
พี่กระโดดทีนึงกระโดดทีนึงอันนี้เรากระโดดทีนึงนี่มานี่มานี่
ยาวอ่อนครับปิดปิดเถอะไอ้เฮียเพื่อนอายเขาเพื่อนอายเขาเพื่อน ยาวอ่อนนะ
เฮ้ยขอบคุณครับพี่พี่เทเลอร์
นี่มันยาวจะเปิดน้ำเฮียอะไรรั่วไอ้ใจไอ้ดามเคลียร์เพื่อนดิ รั่ว เคลียร์ดิเคลียร์ดิ ดาม พี่นี่กาเคลียร์มึงเนี่ยทุเล่เฮ้ยช่วยกูดิ กาเคลียร์หัวเฮียไอ้เฮียจ่า เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว กาเคลียร์มึงเนี่ยรั่วเฮ้ย
จ็อกเกอร์ยูสลิก
ไอ้โบโล
ยู เอฟ
ขายของตีกูดิ
จ็อกเกอร์อีสลิป ยู เอฟ
คนขายของตีกูดิ
จ็อกเกอร์อีสลิป ยู เอฟ
โปโลโคขายกูก่อน ไอ้โปโล
ขายอะไรพี่
ขายกล่องตีกูขายยี่สิบกล่องโคดิ กล่องละห้าหมื่นด่วนเลยด่วนเลยไม่มีตังค์แล้วเนี่ย
จะไปจะไปจำไปจะไปจึงไกลจะไปจึงใจ
เฮ้ยเฮียอย่ามันยาวอ่อน